สวัสดีทุกคนเนาะมื้อนี้มา
เอา
เยี่ยมยามเนาะ
เอาดู อ่านเรียกนะ มาถ่ายคนจะได้อีก
มื้อนี้เดินทางมาหาเสี่ยเหี่ยวว่าซั่น อืม คิดว่าสิไข่ยังเสี่ยว บ่ได้เจอกันดนเนาะ2-3
แปลงเป็ดแล้วแปลงเป็ด
ปี เสี่ยเหี่ยวมื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ด เลือดแป้งเป็ดให้กินได้มื้อนี้ใจดีเด้อ
ไอ้เกือบแน่เกือบโดนถ่ายคนนั้นแน่
ใจดีได้อมื้อนี้ เมนูจะเฮ็ดจั่งใดมื้อนี้
นี่ว่าฝากเสียจันเลยเด้อ
เฮ็ดเลือดแป้งเนาะเลือดแป้งเหรอ
เดือดแป้งเดือดแป้ง
แป้งกับปิ้งอ่ะ โอ้สำบายเลยบ้านเฮานี่ จะ <laughs> คนสิไข่กับหนาเฮือนสบายแคมทางเลย <laughs> อุดมสมบูรณ์ขนาด
กล่องในคิ้วแล้วเนาะ
อืม
กล่องในคิ้วขนาด
ใจว่าคิว
จากแล้วแล้วว่ากินมึงวะ
บ่ว่า บ่ว่าหากินกู
อ๋อมันคิ้วไว้ไหนคิ้วแบบคิ้วแบบน้ำหอม
บ่
อืม สีน้ำหอมบ่
โอ้น้ำหอมมันเหี่ยสิ
โอ
น้ำหอมเหี่ยสิ
้
มึงก็หอมติล่ะว่าน้ำหอมบ่คิว <laughs>
เดี๋ยวนี่เขากองนะ
นักมวยปั้ม
จะเมื่อทางแขมันกิน วันจันทร์หาเงินแล้วปวดเปียกบ่เฮ็ดซะเหี่ยวไก่ตี้บ่แพ้บ่
มีเนาะ เป็ดเป็ด
พี่เป็ด
เอามือได้จะซื้อเมื่อไหร่บอกเพิ่นเอามือได้เลย
อ้าวเขาว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วขอกระบอกเพิ่นมันแล้ว
โอ้เป็ดเฮาต้มไงมื้อนี้
ไป เป็ด2 โล 8พุ่นวะ
สิบ่ได้บ่3โลเนาะ
พุ่นแหละ
กว่าบ่2โล5
เท่าไรเชียว3 โล 5เว้ยตาย
กิน
เป็ดหรือแห้ง
แต่เก่ากินอยู่เรือน หมอคำใบเนาะ
อ้าวเป็นน้ำข่อยใช้ว่าเกิบนี่ก็ขาด
นี่เลย
แย่แท้ดิ
ครึมๆคือฝนสิตกมื้อนี้บ่อยากแกล้งปานใดมื้อนี้ มืด มื้อนี้เราก็มีผู้ช่วยเนาะ <laughs> มือสังหาร
บ่ได้บ่ได้มือกลองบ่เฮ็ดสวย
มือสังหารมือคั่ว มือ คั่วระดับ อาหารภัตตาคารได้แซ่บเป็นแซ่บแล้วผู้ใดเฮ็ดกินเนี่ย
บ่เอาแต่บ่เอา
มือพิจารณาหันเป็ดพิงกี้ ปีกมึงบ่เป็นหนักไร บ่ละ
อาจจะพาไปตี
เจ้าภาพไปไสน้อเจ้าภาพเพิ่น
เจ้าภาพค่าอันนี้ เด็ดผักเด็ดผัก เกี่ยมเครื่องเคียง
โยมมาหนึ่งฮะ เลิศ
เกือบขาด
ผู้ใดนะมือกองผู้ช่วย
โอ้เลี้ยง
นี่เป็นกลุ่ม เด็กจุ่มมากครับแล้วบัดนี้
หอนหอน
ไปได้2 ปีเป็ดนี่เนาะ
หอดดี
บ่ฮอดว่ะ บ่ดี ได้บ่2 ปี
หอดดอกเป็ดบางทีเป็ดบ่าวมันใหญ่ไว้ดิ
ถาม เซียน
ปีไฟ
ไก่เพิ่นก่อน
ปีไฟ
เซียนเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเพิ่น ไปต้องการไก่ตีนี่ติดต่อมาได้ครับ เป็นเลี้ยงเป็นสนามออกรบโดยเฉพาะ
ตีได้แต่แสนเศร้า
คือว่าตีได้แต่แสนสาว
เรื่องหาบ่มีเงินลง
ประมาณหน่อยได้ใช่ไหม
เคยไปตีขนาดเนาะตีอยู่สนามอยู่แล้วมื้อนั้น
70
ใช่ดีเฮาอนามัยเดี๋ยวหลัง
ได้ได้
เก็บ เก็บคนเมียน
ใส่เวทสวย
อืม
ได้
คนเดียวเอาอยู่เสียดีป่ะ
เอาไปชุดเลย
อ่าใส่ฝุ่น อ่ะ เครื่องเคียงเฮา เฮ็ดหยังนี่เว้ย
เลือดแป้งเลือดแป้ง
บ่นี่นะตัว
นี่บอสใส่ปีก
ใส่ปิ้ง
อืม
เครื่องเคียงใส่ปิ้ง มื้อนี้ประธาน ธนาคารเฮา เฮ็ดเอง
จะชีนทาซอยเธอบอกนี่เห็ดกินเป็นดอก
พี่ขี่แคมคลองเฮาเนาะแคมเซ่เนาะ
แคมซี่แคมซี่ เสียดีใช่พอ เซฟเก่า
เซฟเซฟแห่งดินแดน
ดินแดนแผ่นดินค่ำ
แผ่นดินค่ำ
ลำน้ำไซ
อัตตปืออย่าเอ่ย ตัวหนึงนี่เพิ่นเฮ็ดนี่บ่ถึงได้10นาที
โว้วแล้ว10 นาที
กลัวเนาะ เพิ่งหน้าเซฟบ่นี่
โสดเด้อมันโสดได้ฮะ <laughs> แต่หัวเอง
ว่าเป็นซอกเป็นโซนเป็นโซนเลยคักแล้วก็ดี
อืม
ฮะ ระวังฟันมือจะคอ บ่ฟันแล้วเนาะเสี้ยนเลยเนาะ
เสียแล้ว
เพิ่นกินตับบานแบะเพิ่น บ่ดีเด้อคันเสร็จ9โมงก็ดีแล้วไปเด้อ ไปแต่8โมงก็เด้อ โอ้ ใส่ตัวใดวะ เมาอีกแล้ว นะ พอดีแล้วนี่ ยกมาดิยกมา แล้วเอายกมามันสิกำ ค่อยๆค่อยๆมันสิกำค่าถาด ตัวไปอยู่ข้างนั้นอยู่ข้างนั้นอยู่ข้างนั้น ของลง ตัวนี้มัน โอ้ ถ้าประมาณเจ้าหน้าที่นี่
5 นาที
ประมาณ 5นาทีเนาะ5 นาทีที่ว่า
เดี๋ยวนะ
เต็มต้อง5นาทีเนาะ5นาทีนี่แข้งกำเลย โอ้เลือดแปลง สูตรแบบ พิเศษพิเศษ สูตรแบบสูตรหวานๆเลย เอาผ้าโคยซะเลยล่ะ ถ้ามันกลางว่าจะใส่
เออมันกลางวะ
เดี๋ยวเราถ่าที่น้อยนะหาหน้าที่ กำแล้วกำแล้ว ผ่านไป2นาทีบ่ถึงหานาทีแล้ว สูตรของแท้มันกำได้เลย
โอ้
บ่ถึง2นาทีซะเนาะ
สิยาช่างเขาจะท้อไปอยู่บ่
เนาะ ใส่ผักเอาโหยใส่ติ เสร็จเพียว
น้อยเสียเอง
เพิ่นเฮ็ดว่า
อืม ป้าของหน้าคนไหนมาเนี่ย เล็กกี่ป้าของหน้าเราท่านนะเล็ก ไปขอของหน้าประธานเนี่ย
แต่คำใบ
นะคำใบ
คำใบมาเลย
ของหน้า
เจ้าสิตบบ่ตอนนี้
อืม
เดี๋ยวเอินมาเลยเขาเอินมาแล้วแต่ว่าเป็นยังจะเป็น
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดี
โทรแล้ว
เดี๋ยวลงหน้าเลย ใส่ร้ายแสบร้าย
หอยมันต้องมีลีลาหอยติ เดี๋ยวนี้คันหอย ใส่ตัวนั้นมาเนี่ย
มึงไม่มือเดียวสีว่ามา
อันนั้นเฮาใส่กำลังบ่
เดี๋ยวนะ อ่า
ใส่ตัวนี้บ่นี่
ขอเดียวมือนึงขอหนึ่ง
ดูดิ หน้าเป็นหน้าเลยเนาะ
โลโล เออเสียดี เสียดีเอ้ย
โอเค ต่อไปแม่นหัวสิ ใส่ ผักขอบ หัวผักขอบเนาะ หอม ใส่ เดี๋ยวตัวใส่ ต่อไปแม่น ผักเทียมเอาแม่น หัวผักกับหัวสิไข่กับบักพริก อันนั้นถ้าใส่กำลังบ่หัวผักหัว ใส่กำลังเนาะ เอาใส่หมดเลย
สำเร็จเสร็จสิ้นบัดนี้ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่